รถใหม่ป้ายแดงราคาพิเศษ Ford Ranger และ Ford Everest ผมรันนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอ Ford Ranger นะครับผมที่ผมทำราคาพิเศษให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น Standard Open Cab 4 ประตูออโต้หรือเกียร์ธรรมดา หรือแม้กระทั่ง Wildtrak ตัวนี้นะครับผมมีส่วนลดให้กับลูกค้าเลยสูงสุดมากกว่า 100,000 บาท หรือแม้แต่ Everest เราก็มีโปรโมชั่นนะครับผมมีรถผู้บริหารราคาพิเศษไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับผม สำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหมอพยาบาล กลุ่มนี้นะครับเราจะมีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ 0% แล้วก็ขับฟรี 90 วันสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำงานเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากับ Ford ก็สามารถนำบัตรพนักงานมาเช็คสิทธิ์ได้ และอีกหนึ่งกลุ่มคือที่คิดว่าไม่น่าจะออกรถได้ พ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระ ขอให้มีแผงไม่ว่าจะขายของเป็นบ้านตัวเองหรือเป็นแผงนะครับให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับหรืออีกอาชีพหนึ่งผู้รับเหมา ขอแค่มีใบ50ทวิ มีสัญญาว่าจ้างงาน แล้วก็มีหน้างานผ่าน 99% ครับ หรือวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมเอา statement มาโชว์นะครับผมว่ามีเงินเข้าเงินออกเงินผ่านบัญชีแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับอาจจะขอผู้ค้ำหรือผู้กู้ร่วมหนึ่งคนผ่าน 99% ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับกลุ่มรถพิเศษป้ายแดงนะครับส่วนลดสูงสุดมากกว่า 100,000 บาท สนใจสามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 061-493-2569 โทรมาถามได้เลยครับโปรโมชั่นเอกสารไฟแนนซ์ปรึกษาได้ 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ